สวัสดีครับทุกท่านครับ ชาวเลี้ยงแมงทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมารีวิว ในเรื่องราวของสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด หรือว่า ไม่อยากเกิดกับใครแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ วันนี้ก็ เรื่องมดขึ้นไข่นะครับ หรือว่ามดเข้าไปกินไข่อยู่ใน กล่องพัสดุครับที่เราจัดส่งไปครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ครับไม่ไม่อยากจะเกิดขึ้นกับใครเนาะ วันนี้ก็จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของมดขึ้นไข่หรือว่ามดเข้ามากินไข่ในกล่องพัสดุนะครับ ก็ จะมารีวิวครับผม ขั้นตอนแรกเราก็จะเทไข่ออกจากกระสอบแล้วนะครับกระสอบที่เราเราเตรียมไปให้นะครับเราก็จะเทใส่ถาดครับแล้วก็ไล่มดออกประมาณนึงนะครับ ผมก็จะพูดเร็วนิดนึงนะครับเพื่อจะรวดและตัดตอนครับเพื่อจะไม่ให้ ดูน่าเบื่อในการ อัดคลิปวิดีโอนะครับเทออกใส่ถาดครับไล่มดออกประมาณนึงนะครับ ก็พอไล่มดออกเสร็จแล้ว มันก็ยังจะเหลือบางส่วนนะครับให้ท่านเตรียมถุงครับ ถุงที่ไม่รั่วนะครับ ถุงลักษณะแบบนี้ครับหรือว่าเป็นถุงหิ้วขนาดใหญ่ก็ได้ครับแต่ไม่ให้รั่วนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นไข่สามขันนะครับ ก็จะเอาไข่นะครับ ใส่ในถุงครับ เพื่อจะสูญญากาศนะครับ ให้มดตายครับผม เอาใส่ครับ เอาใส่ในถุงแบบนี้ครับไม่ให้รั่วนะครับสมมุติว่าถาดนี้ผมใส่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการ ไล่อากาศออกนะครับ ไล่อากาศออก ไล่อากาศออกนะครับ ไล่อากาศออกให้หมดนะครับ แล้วก็ บิดปากถุงนิดนึงครับไม่มีอากาศนะครับอยู่ในถุงครับ ถ้ามีอากาศนะครับ มดก็จะสามารถ กัดถุงออกมาได้นะครับ แล้วก็เตรียมวัสดุแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้ครับทั้งในแบบทึบอากาศครับแบบไม่มีอากาศครับแล้วก็ยัดลงไปนะครับ ยัดลงไปครับเข้ามาดูครับเข้ามาดูใกล้ๆครับ ยัดลงไปลักษณะแบบนี้ครับไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า แล้วก็จะใช้พัสดุครับเป็นอะไรก็ได้ครับ กดลงไปนะครับ กดลงไปลักษณะนี้เพื่อจะไม่ให้มีอากาศนะครับ เราอย่าไปปิดฝาแบบนี้นะครับ มันจะไม่สามารถไล่อากาศออกจากถุงพลาสติกได้นะครับ ก็คือไล่ออกให้หมดแล้วก็หาอะไรกดทับเพื่อจะไม่มีอากาศอยู่ในถุงนะครับ ประมาณหนึ่งคืนครับ พรุ่งนี้เช้าครับมาเปิดดูครับ คงตายหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถ แชร์กันบอกต่อกันไปนะครับ ในเรื่องราวของมดขึ้นไข่ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีคลิป ดีๆมาฝากอีกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ